นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag เหมือนเคยท่านก็อยู่กับเกมตำนานนะครับกับ Resident Evil 3 Nemesis นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวก่อนอื่น ผมต้องเก็บของแล้วผมต้องทำกระสุนก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกระสุนเดี๋ยวผมทำเขาเป็นกระสุนลูกโม่นะครับ นั่นคือผมชอบลูกโม่มากนะประเด็น นะครับ ผมจำต้องทำอย่างนี้ใช่แต่ผมจำไม่ผิดนะ จุดหนึ่ง ไม่ใช่หรือมันต้อง ผมลืมว่ะ ต้องผสมทีละขวดหรือเปล่า ผมลืมจริง มันต้องอย่างนี้ อ๋อใช่ หรือเปล่าวะมั่วไปหมดแล้วนะ สุดมั่วเฉย คอมบายซะ คอมบายก็ไม่ได้แล้วเลย ผมลืมท่านผู้ชม เดี๋ยวนะสุด ผมขออนุญาต refresh เกม reset มันต้องผสมกันยังไงผมลืม ผมรู้มันคือ C บวก C C บวก C ถ้ามันเป็น triple A บวกกับ triple B มันก็ไม่น่าได้สิถูกเปล่า เอ๊ะผมต้องทำ ส่วนสองเฟซผมนะผมลืมกัน ใช่ มันคือถ้าเอาขวด A 3ขวดรวมกัน เดี๋ยวนะผมลืมสูตร ผมไม่ลืมสูตรหรอกแต่ผมไม่รู้ทำยังไง โอเคเดี๋ยว ผมจะลองดูตามสูตรก่อนแล้วกัน โอเคเอามาก่อน ก็ทำไม่ได้อยู่ดีดิ ก็ทำหรือว่าทำได้วะ มันต้องใช้3ขวด โอเคผมเอาหลุดเลยต้อง loading tool มาก่อนแล้วกัน loading tool ไหนวะ คือมันจะคอมบากันไม่ได้ อ๋อไม่ได้ สุดผิดพลาด หรือว่าผมต้องทำนี้เลยวะ คือมันก็ไม่ได้อยู่ดี ไม่หรือว่ามันต้องเป็น ขวดเล็กส่วน C 3ขวดรวมกัน ผมขับสุดผิดท่านผู้ชม เลยครับไปนี่ก่อนแล้วกัน ค่อยถ้าเดี๋ยวหาขวดลงมาได้เดี๋ยวค่อยคาบต่อแล้วกัน มันคือกระสุนลูกโม่ประเด็นอะ โอเคไหนๆก็ลูกซองแล้ว งั้นลูกซองมาเล่นมันก็ดีนะ แต่มันจะเหงา คอมไบซะ นี่ก็ด้วย โอเคงั้นลูกซองมาเล่นกันบ้างเถอะ มันจะเหงาสักก่อน ยิงทิ้งแม่งเลย เอา ยิงอัดก็ให้ นอนลงไปเลย กระสุนเยอะไม่เป็นไรหรอก โอเค แล้วก็4ช่อง5ช่องดีกว่า โอเค โทดูดีบีนะครับ โอเคผมสมกันมันก่อนเลยก็ดีนะ มันจะไม่สับสน ผมจะไม่สับสนเอง เก็บก่อน โอเค แป๊บนึงกดผิด มั่วเลยทีนี้ โอเค ได้แล้ว แล้วก็เอาไปจับตรงนี้ยัดรวมกัน โอเคเราต้องมาเอากุญแจก่อนนะครับ ผมเก็บลูกโม่ก่อนดีกว่าเพราะว่า เราน่าจะยังไม่ต้องใช้ลูกโม่นะครับต้องใช้อื่นก่อน ผมเก็บลูกโม่ไปก่อนเลย เอ้ยไม่ใช่ลูกโม่ดิไอ้ ปืนพก ลืมชื่อ ขวดลืมมาขวดหนึ่ง นี่ด้วย แบบ นี่เลยวะ ทีนี้ก็คอมไบซะ จับคอมไบรวมกัน จับมันคอมไบกับนี่ได้แหละกระสุนที่ผมต้องการ กระสุนลูกโม่นั่นเอง แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก แต่ก็ทำไปก่อน โอเค เอา นี่มาหมดเลย กระสุนนั่นไม่ต้องเอามาหรอก โอเคไปกันเลย คล็อกทีคี เขาโทรคีนเอง เอาโอ้โหกับยิงกันแล้ว คัลลอส ทำไมมันต้อง
Well, we both managed to survive.
เห็นจิวไม่ได้เห็นจิวแล้วมันต้อง
Maybe we can start helping each other.
ปาดน้ำลาย
Yeah, it's been rough.
ใส่น้ำลายตะไหล
But we can rest now.
ปีนด้วยคำอะไรแต่เห็นจิวนะ
No, we're the only ones left. There's no rest for the wicked. Here's a gift for you.
โอเคเอานี่ไป นี่คือ สิ่งที่มันแพ้ได้เองคือฟรีสลาว ส่วนแช่แข็ง ยิงทีขายแข็งแน่นอน ไปก่อนนะ โอเค ที่จริงผมต้องทำ กระสุนน้ำแข็งประมาณ24 เม็ดมั้งถ้าผมจำผิดแต่ว่าที่ผมเคยลองเล่นก็ต้องใช้ประมาณ24 เม็ดกับตรงนี้ น้องมั้งนะ ไม่รู้ว่ามันถูกเปล่าแต่ผมใช้ประมาณนี้ คนอื่นใช้ยังไงผมไม่รู้แต่ผมใช้ประมาณนี้24 เม็ด โอเคเขาถือบางอย่างในมือ Operation นี่คือคำสั่งจาก หน่วย Echo UPCS นี่คือขั้นตอน ก่อนเมื่อเริ่มภารกิจเมื่อภารกิจเสร็จสิ้น หรือ มันยากเกินไป นะครับ impossible เราจะต้องเรียกเฮลิคอปเตอร์ออกมาซึ่งจะรออยู่ที่สนามหญ้า หน้าไอ้ Clock Tower เมื่อคุณพร้อมแล้วก็ให้สั่นกระดิ่ง ใน Clock Tower เลยผมการสงสัยกับเฮลิคอปเตอร์ อ๋อ วิธีออกจากเมืองนี้นั่นเอง อ๋อเป็นการเรียกเฮลิคอปเตอร์มานะครับ เพื่อที่เราจะใช้หลบหนีได้เลย เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วแต่ UPS แม่งตอนมาถูกฆ่าตายซะก่อน สุดท้ายมันก็เลยไม่ได้กลับบ้าน <laughs> ไม่ได้กันหมด เอาซอมบี้2 เม็ดแตก ตรงนี้ยิง ทันไหมทันดิ แบบปุ่มค้าง เราจะรีลูกกระสุนเนี่ย เอาสายหัว สายหัวทำไมสายหัวทำไม หลังแตกไปดิครับท่านผู้ชม ไป นี่หลังแตก ซอมบี้หลังแตก ถ้าดูรวมฟิชเรา ถ้ามันจำเป็นไหมก็จำเป็น จะมันเป็นขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ ถ้าผมเคยลองเล่นมาดูนะ คือฟิชเรามันจำเป็นแต่มันก็ไม่ได้จำเป็นแบบ ต้องมีนะสำหรับไว้สู้กับมิวสิกอะ คือมันแทบจะไม่ต้องเลย จะทำไว้บ้างก็ดีนะ โอเคขอทำก่อน คอมไบซะ แล้วก็ ชุบนั่นแหละ โอเค ทีนี้กระสุน ธรรมดาก็จะได้ประโยชน์ แต่เราก็ต้องเก็บไว้ก่อน เพราะมันใช้ตั้งต้นทำเป็นกระสุน แช่แข็งได้ โอเคเก็บอันนี้มา มันคือ เป็น กุญแจชื่อเดียวกันเลย Clock T Tower เอ้ย Clock T Key เอ๊ะอะไร ไม่รู้แต่จิวสงสัย ก็ต้องเอาไปดูสินะ โอ้โหซอมบี้ล้มไอ้ซอมบี้ล้อม ยิง เอาไปหนึ่งตรงกัด มันจะท้องเลย ยิง ตายคู่ โอเค ส่วนเหลือเนื้อเพลิง4 เม็ด 4 เม็ดก็4 เม็ด เกมมีแผนที่อยู่นะครับนั่นคือแผนที่แต่ผมจะไม่เก็บแผนที่ไปหรอก อันนี้ผมมาดูว่ามัน เพลง ขึ้นอันไหนนะครับ โอเค ผมต้องเตรียมนี่ไว้ก่อน ไป ขึ้นบันได จึงไม่ต้องฆ่าแล้วมั้งมุมเนี่ยเพราะว่า อุ๊ยแม่งเอ้ยตกตรงหน้า ผมกลัวมันประเด็นแต่พอเล่นไปนานๆมันก็เริ่มชิน <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มกลัวเท่าไหร่ โอเค คือสมุนไพรสีแดงนั่นเองตรงนู้น โอเคเป็นกุญแจโน้ตเสียบ กุญแจแล้วมันจะร่วง โอเคไป ขวดแดง2 ขวด ซึ่งเก็บมาก่อน ผมใส่เก็บ มาก่อน โอเคเก็บมาก่อนนะครับทุกผู้ชม หลายคนอาจจะทำเป็นกระสุน Enchant แต่ผมจะไม่ทำ มันจะเก็บไปทำลูกโม่ ลูกโม่มาช้าก็จริงแต่มัน ก็แรงพอสมควรเลย แรงแบบงัวตายควายล้ม ทีนี้ผมต้องมาเก็บสาก่อน ซึ่งตอนที่ผมฝึกเล่นมันก็ ยากไหมก็ ยากอยู่นะ โอเค โอเค ถึงตัวเก็บปริศนาแล้ว อันนี้สุดต้องขึ้นนะ โอเคต่อไป มันจะสลับกันอยู่ประมาณนี้แหละคือ ต้องนี่ต้องลง ประมาณนี้มั้ง ถ้าเดาผิดนะ มันจะอยู่ประมาณนี้ โอเค ต่อไป รู้สึกไม่ต้องดาว โอเคถ้าไม่ถูกก็ต้องไปแก้ใหม่ โอเคลองเล่นดูเลย เป๊ะเวอร์เป็นไง <laughs> เป๊ะเวอร์มาก ไม่คือนี่ผมไม่ได้จำนะผม ใช้หลักการฟังเอาว่าอันไหนเป็นดังกว่าคือเอานั้น จริง คือตอนที่ผมเล่นประมาณ 2-3 ตามันก็เหมือนกันนะไม่เหมือนกันเลย ผมใช้การฟังเอาว่าอันไหนมันดังกว่าก็นั่นเอง จริง มันดีมันมีส่วนการทำมันจะมีการสุ่มแต่ผมเองก็ไม่เคยทำการสุ่มนะหรอก ผมใช้การฟังเอาเซลล์หน่อยก็ได้อยู่ นะครับ ใช้การฟังเอาดีสุดฟังว่าอันไหนมัน ดูดังกว่า ก็แค่นั้น ไม่มีอะไรมากเลย โอเค cutscene อ้าวพี่เนมา สตาร์ ต้องใช้ use the cord เอาไปเอาดิไปแดกซะ โดนช็อต อ๋อ ต่อ โอเคผมขอปั๊มยาก่อนแล้วกัน เปล่าหรอกปั๊มไปงั้นแหละ โอเคคอมบายซะ10จะได้แช่แข็ง โอเค มันมาแล้วโว้ย ต้องรีบปรุงลงข้างล่างก่อนเพราะข้างล่างผมสู้ได้อยู่ โอเคไปไปไป เราต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด 5แบบต้องการสเปซหน่อยนึง โอเคข้างหลังน่าจะได้อยู่ 6 เม็ด 7เอาไป 7 8 9นี่มันสิทธิ์ตัวแข็ง นี่มันสิทธิ์ไข่แข็ง เจอติวนี่แข็งทันทีเลย โอเค ผมได้เก็บเกียร์มาโอ้เก็บหรือว่าไม่ได้เก็บ อ๋อใช้ ซัวแล้วใช้ผิด เปล่าหรอกมุมมีลูก มันจะมันทำ สุดตัวตีผม1 เม็ดเอาไปก่อนเผา อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวว้าวว้าว โอ้ว้าว ซัวแล้วติดพิษ ต้องรีบทำ ผมกดไอ้นี่ตายเดี๋ยวเดี๋ยว มันโดนพิษเฉยเลย โอเค ทำได้กี่คน โอเคเก็บไม่ดิน ติดพิษเฉยเลย ไม่ดินตัว obsidian ball นี่เป็น นี่ถาดโอเค สิ่งที่ผมทำคือ ใส่มันซะ มันโอเค นี่ผมมันก็เป็นการสุ่มกัน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะได้แบบไหน มันจะอาจจะแบบผมอาจจะแบบที่ผมเคยได้มาก่อนแล้วก็ได้ โอเค นี่ไงว่าแล้ว ทีนี้ก็ต้องมานั่งแกะอีกว่ามัน สุ่มยังไง โอเคเดี๋ยวผมก็สลับบอลก่อนแล้วกัน เอาสลับอันแรกก่อน เอาก่อน ใส่เอากดผิด คือผมขอเวลาสักครู่นึงนะครับ เอาออฟมาใส่ ยิ่งช้าไอติวก็ยิ่งเจ็บ เอานี่มาใส่แอมเบอร์ ได้แล้ว เป็นไง คือมันมีการสุ่มมากเลยเกมนี้เพื่อสนับสนุนเป็นการสุ่ม เพราะงั้นพวกนี้อะไรอาจจะโกงยากนิดนึง ถ้าใครคิดจะโกงเกมนี้ ของบาซะ ตอนนี้ผมไม่ใจว่า ไม่ใจแล้วว่ามันจิวมันจะประมาณไหน มีวิธีเดียวคือต้องไปใช้สมุนไพร ในการดู แต่ที่นี่คือได้เหมือนปืนได้มันห้อยปืนลึกมากใส่แล้วมันเจ็บมากเลย ถึงต้องรีบไปรักษาซะ เพราะเดี๋ยวจิวมันจะตายเอาได้ โอเคไป โอเคบูเฮิร์บใช้มึงเลย เจ็บพวกเขาชน โอเค ไปเราต้องไปสั่งกระดิ่งนะครับ โอเค ปีนบันไดปีนบันได เอาเฟืองที่เรามาใส่ไว้ตรงนี้ คนนี้เสียงนะครับมันคือเสียงกระดิ่งเอง มันเป็นเสียงระฆังนะครับ โอเควิวกดดาวแน่นอน ลงไปอยู่แล้วแหละ เยี่ยม จบแล้วโว้ยเฮลี่มาแล้ว นี่วิ่งไป
Saved.
เซ
Down here!
ข้างล่างตรงนี้นี่ ข้าง <laughs> ล่างนี่ อยู่ตรงข้างล่างนี่
Finally over.
จบแล้ว เดี๋ยว ไม่ เอ้ยบ้านกู ความหวังที่จะกลับบ้าน สูญสลาย ไม่ เอาไอ้เชี่ยเนมิซิส พังเฮลิกูทำไมวะ สตาร์สตาร์พ่อง กูไม่เอาแล้วสตาร์ กูจะเอามึงแหละอุ้ย สวยจิวติดไวรัส อ๋อ มึงจะร้องอีกนานไหมเนี่ย ร้องอยู่ได้สตาร์สตาร์ ผมปั๊มยาแบบ ติดไวรัสนะครับไอ้นี่มันบังคับติดแป๊บหนึ่งผมลืมเปลี่ยนกระสุน แป๊บหนึ่ง ไอ้กับสุนได้เปลี่ยนกระสุน กูเปลี่ยนไปหนึ่งกูเจ็บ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  แป๊บหนึ่งไปไปมาไปแป๊บหนึ่ง โอ้เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 ตายอย่าเพิ่งตาย เจอกูยังไม่ตายเจอกูยังไม่ตาย หลับไปดิ แป๊บหนึ่งต้องหา space ต้องหา space ต้องหา space ก่อนสตาร์พ่อง กูเจ็บกูเจ็บสตาร์พ่อมึงเด็กกูเจ็บไหมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหุย เอาสวย เจ็บหนาวไข่แข็งดิ เจอจิวแล้วไข่แข็งดิ ขอเข้าไฟหน่อยจิวมีสิทธิ์มึงบอก เข้าไฟหน่อย อุ่นไข่ ไข่สุก ไข่แข็ง ส่วนจิวก็ ติดไวรัสนั่นเอง โอ้โห เหนื่อย เอาใครมาเอาโหคาร์ลอส ไปมึงไปอยู่ไหนมา
Jill!
จิว
Hang in there! What have I done? I'm sorry, Jill.
ตัวด้วยนะจิว
Please, wake up!
ได้โปรด ตื่นเถอะ กูไม่ยกโทษให้มึงไปไหนของมึง
Jill!
จิว
Jill!
ไม่จิว จิวแม่งติดไวรัสเฉยเลย
Night. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still alive.
I'm still alive ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่แค่ติดไวรัสเท่านั้นเอง จิวยังไม่ต้องตายนะจิวเขาแค่ติดไวรัส อืม อ๋อ อืม
Carlos?
It looks like our roles have been reversed from when we originally met, huh? Don't worry, Jill. This chapel is safe.
I've been infected by the virus, haven't I?
Hey, take it easy.
ใจเย็นเข้าไว้ มันต้องเป็นหรอกนะจิว
Pain. But that's what bothers me. If I can't feel anything, then what does that mean?
Don't give up, Jill. I'll take care of you.
ยอมแพ้สิจิว
Whatever you do, don't let that virus beat you.
โอเค เราต้องไปหาไวรัสมารักษาเจ้านี้นะครับ คือจิว โอเค แต่ก่อนอื่นผมขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับ พบกันใหม่กับ Resident Evil 3 Nemesis กับ EP หน้านะครับ จบเรื่องนี้ก็ไปก่อนนะครับ